ทีมงานกองถ่ายเปิดเรื่องอีกมุมของซอเยจี ท่ามกลางกระแสดราม่าถาโถมเข้าใส่นางเอกซอเยจี ล่าสุด โพสต์ของทีมงานคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับเธอมาเป็นเวลา 5 ปีกำลังเป็นโพสต์ที่ได้รับความสนใจในโซเชียลมีเดียในขณะนี้ ทีมงานคนดังกล่าวได้โพสต์ภาพที่ถ่ายกับซอเยจี และเขียนข้อความลงในเว็บไซต์แผ่นระบุว่า ฉันเขียนโพสต์นี้ในฐานะทีมงานที่เคยทำงานกับเธอมานาน 5 ปี ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2015 จนถึงช่วงปลายปี 2020 ฉันได้รู้ว่าทีมงานที่ออกมาพูดถึงเธอก่อนหน้านี้คือใคร ช่วยออกมายืนยันกับฉันได้ไหม ว่าเธอคือทีมงานของซอเยจีจริงๆ ฉันรู้ว่าไม่มีใครทำงานกับเธอนานกว่าฉันแล้ว ดูเหมือนว่าคนสองคนที่เขียนข้อความบนเว็บจีซิกินจะลบข้อความนั้นไปแล้ว แล้วมาเขียนใหม่ในเว็บเน็ตแพน แล้วก็เหมือนจะมีเนื้อหาที่โพสต์ในซินทาวด้วย ฉันก็อยู่ในเว็บนั้นนะ เปิดเผยตัวตนของคุณออกมาสิ ซอเยจีคนที่ฉันรู้จัก คือคนที่ตั้งใจทำงานอย่างหนัก เธอเป็นคนที่อวยพรให้พ่อแม่ฉันเจอสิ่งดีๆ ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำ เธอไม่ใช่คนที่จะมาแบ่งชนชั้นกับทีมงาน หรือทำนิสัยไม่ดีใส่พวกเขา เธอคือคนที่จะเข้าหาทีมงานก่อนและทักทายพวกเขาก่อน ฉันจดจำเธอในฐานะผู้หญิงที่มีความสุข ผู้มอบความรักให้กับคนอื่นมากกว่าจะรับมัน และฉันชอบที่เธอเป็นแบบนั้น ฉันได้โพสต์รูปถ่ายบางส่วนในกระทู้นี้ด้วย เพื่อมีคนสงสัยว่าเรื่องที่ฉันพูดจริงหรือปลอม